ขอความสุขความเจริญความรุ่งเรืองร่มเย็นแห่งศีลแห่งธรรม ขอจงบังเกิดมีแก่พ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติ พร้อมด้วยสาธุชนพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านทุกคน
สาธุเฮ้ยระวังนะติดคออย่าทำงั้น
ณโอกาสต่อจากนี้ไป ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะได้พากันรับพรจากหมู่คณะสงฆ์ที่ได้มาฉลองศรัทธา เจริญพุทธมนต์ฉันภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อย
คุณยายมาถือศีลแปดนะคะ
ลำดับจากนี้ก็เป็นโอกาสอันเหมาะสมควรแล้วที่เราทั้งหลาย
คุณยายสุดสวยนั่งอยู่ตรงนั้นพี่บันมาทำอะไร
จะได้รับฟัง ข้ออรรถข้อธรรม อันเป็นเหตุเพิ่มพูนบุญกุศลสติปัญญาของเราทั้งหลายให้เจริญยิ่งขึ้น เอาวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันมงคลอีกครั้งหนึ่ง
ผม
ที่เราทั้งหลายได้พร้อมจิตพร้อมใจกันร่วม สร้างบุญก่อกุศล บำเพ็ญบารมี ถือว่าเป็นนิมิตหมายแห่งความรุ่งเรืองร่มเย็นของชีวิตเรา เพราะว่า เราทั้งหลายนั้นมีชีวิต อยู่เย็นเป็นสุขได้ เราก็อาศัยบุญส่วนหนึ่ง อาศัยกุศลส่วนหนึ่ง แล้วก็อาศัยความดีส่วนหนึ่ง เป็นเครื่องประกอบกัน ทำให้เราพออยู่เย็นเป็นสุขได้ จะสังเกตได้ไม่ยากว่า คนที่มีบุญ มีกุศลมีความดี จะเป็นคนที่มีความสุขง่าย แล้วก็ไม่ค่อยทุกข์กับอะไร ถึงแม้จะมีมาก ก็ไม่ได้ลุ่มหลงมากมาย ถึงแม้จะมีน้อย ก็ไม่ได้คร่ำครวญอะไรอาวรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่มีบุญมีสติปัญญาจะดำเนินชีวิตอยู่ในความพอดี คำว่าความพอดีก็คือพอใจนั่นเอง คำว่าความพอใจก็คือความสุขนั่นแหละ จะสังเกตได้ความสุขกับความพอใจนี่มันมาคู่กัน อะไรก็ตามถ้าเราพอใจแล้วมันจะมีความสุข แต่อะไรก็ตามถ้ามันไม่พอใจแล้วมันก็จะมีความทุกข์ นะฉะนั้นชีวิตของเราทั้งหลาย ได้อาศัยร่างกาย ได้อาศัยข้าวปลาอาหาร ทรัพย์สมบัติเป็นเครื่อง ดำเนินชีวิตในส่วนหนึ่ง แต่ไม่ทั้งหมด เพราะว่าถ้าเราเอาชีวิตของเรานี้แสวงหาแต่ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองภายนอก เราก็จะเป็นคนขาดทุนบุญภายใน จะสังเกตได้ว่า คนบางคนนั้นชีวิตนี้ดิ้นรนอยู่กับการแสวงหาไขว่คว้าแข่งขันแข่งแย่ง ปากกัดตีนถีบเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองตั้งใจมา แต่พอได้มาแล้วบางคนต้องชดใช้ บางคนต้องเสียไป เรียกว่า มีได้ก็มีเสีย เนี่ย ชีวิตนี้เป็นอย่างนี้ จะสังเกตได้บางคนนี้กว่าจะ ร่ำรวยมีเงินมีทอง เขาลงทุน ลงทุนทั้งแรงกาย ลงทุนทั้งแรงใจ หลายๆคนนี่ ตอนนี้กำลังทำมาค้าขายกำลังดี พอทำมาค้าขายกำลังดีกำไรกำลังมาก ก็มักจะลืมสร้างบุญ ก็จะเน้นแต่การทำมาหากิน ก็เลยบอกว่า ตอนนี้ดวงกำลังดี ค้าขายกำลังเฮง ลูกค้ากำลังเยอะ ขอลุยกับงานเสียก่อน เก็บเงินเสียก่อน หลายคนทุ่มแรงกายแรงใจลงกับการงาน บางคนต้องเอาชีวิตเข้าแลก ได้เงินมา แต่เสียสุขภาพไป อาตมาว่ามันก็ไม่คุ้ม เนี่ยบางคนคิดไม่ได้ คิดเพียงแต่ว่ามีเงินมีทองแล้วเดี๋ยวความสุขก็มีมาเอง แต่อย่าลืมเวลาเราเจ็บเราป่วย เวลาเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เงินทองบางอย่างมันช่วยเราไม่ได้ เงินทองบางอย่างมันทำให้เราหายป่วยไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันมาสนองความอยากของเราเท่านั้น ฉะนั้นหลายคนจึงใช้ชีวิตในทางที่ผิด ก็คือแสวงหาทรัพย์สมบัติภายนอกเต็มกำลัง เบียดเบียนตัวเองจนเกินเหตุเกินกำลัง สุดท้าย ร่างกายที่เรา บีบคั้นเขามาก เขาก็เกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมา บางคนถึงบอกว่า สามวันดี สี่วันป่วย ห้าวันเข้าโรงพยาบาล หกวันจ่ายตังค์ เงินทองที่ได้มาโดยโดยการที่ผิดทางบ้างก็มีถูกทางบ้างก็มี ก็หมดไปกับสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าให้เรารักษาสุขภาพกายกับสุขภาพจิต ให้มันไปด้วยกัน อย่าเอาแต่สุขภาพกายจนเสียสุขภาพจิต หรืออย่าเอาแต่สุขภาพจิตดีจนไม่มีอะไรจะกินก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องไปด้วยกัน พอดีพอดี ห้าสิบห้าสิบ เรียกว่า งานภายนอกเราก็ไม่ขาด งานภายในเราก็ไม่บกพร่อง งานภายในก็คือการสะสมเสบียงบุญ เพราะชีวิตของเรานั้นอยู่เย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสบายได้ ก็เพราะอาศัย บุญ จะเห็นว่าบุญนี่มันจัดสรรชีวิตเราให้ไม่ลำบาก บางคนบ่นกับตัวเองว่าทำไมฉันเกิดมายากนี้ลำบากขัดสนยากจน แต่เราลืมไปว่าในโลกนี้เนี่ย คนที่ลำบากกว่าเรายังมีอีกมาก คนที่ขัดสนกว่าเรายังมีอีกเยอะ ฉะนั้นเราก็ยังถือว่าบุญทำมาดี ไม่ใช่ว่าโชคดีนะโยมนะ บุญทำมาดี บุญเก่าส่งผลทำให้เรามาดีในชาติปัจจุบันนี้ เกิดมาในชาตินี้ ตาไม่บอด หูไม่หนวก แขนขาไม่พิกล ไม่พิการ ไม่เป็นคนวิกลจริตเสียจิต อาตมาก็นับว่าเป็นบุญของเราในระดับหนึ่งแล้ว ส่วนทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนภายนอกนั้น เราก็หาตามกำลังของเรา อันไหนพอได้เราก็หา อันไหนถ้ามันได้มาไม่ถูกต้องเราก็งดเว้น เราก็ไม่ทำ เหมือนที่เราฟังเมื่อกี้นั่นแหละ ตาแปะขายหมูนั่นน่ะนะ ที่ไปเบียดเบียนชีวิตเขาเพื่อเอามาเลี้ยงชีวิตตัวเอง สุดท้ายกรรมนั้นก็ย้อนรอยกลับมาหาเขานั่นแหละ ฉะนั้นชีวิตของคนเราที่มีบุญเป็นที่ตั้ง จึงหาประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือสิ่งที่มันไม่เป็นโทษ
สาธุสาธุ
เช่นเรามาถือศีลปฏิบัติภาวนานี่ อันนี้เขาเรียกว่ายอดบุญ นะโยมยอดบุญ นะถ้าเป็นยอดผักหวานก็คงจะแกงอร่อยดี อะไรก็ตามที่มันอยู่ยอดยอดมันก็จะอร่อยอย่างนั้นแหละ
โทรศัพท์มีปันอยู่กับพ่อ
นะการปฏิบัติภาวนานี่ก็สำคัญมากๆเลย
อนุถ่ายคลิปลงของ
จะช่วยให้จิตใจของเรานี่แหละ
ลงยูทูบ
ร่มเย็นเป็นสุข คลายจากความทุกข์ไปได้ เพราะการฝึกใจปฏิบัติใจ อย่างแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ที่ได้มาถือศีลแปดปฏิบัติกันช่วงออกจะออกพรรษาเนี่ย
อืม
ก็นับได้ว่าเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของเราแล้วนะ ที่เราได้มีโอกาส สละเวลา สละทรัพย์ สละทุกสิ่งทุกอย่างเลย เราจึงมานั่งอยู่อย่างนี้ มาปฏิบัติอยู่อย่างนี้ได้ นับว่าเราเป็นผู้เสียสละ เสียสละเพื่อต่อยอด ยอมเข้าใจนะ เสียสละเพื่อต่อยอด เหมือนต้นไม้นี่ ยิ่งตัดมันยิ่งแตก และยิ่งชำมันก็ยิ่งติด บุญกุศลความดีก็เช่นเดียวกัน เราสละทรัพย์ภายนอกเพื่อมาต่อทรัพย์ภายใน และทรัพย์ภายในนี้มันจะเป็นตัวต่อยอดบุญให้เราได้เจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองในที่นี้คือเจริญรุ่งเรืองทางด้านสติปัญญาก่อน สติดีปัญญาดีชีวิตเราก็ดี สติไม่ดีปัญญาไม่ดีชีวิตมันก็ล่มจม เหมือนกับที่เราเห็นกันทุกๆวันนี้แหละว่า คนเราสมัยนี้ป่วยกันง่ายแล้วก็หายกันยาก และก็โรคภัยไข้เจ็บก็เป็นกันเยอะ โรคบางอย่างไม่ได้เป็นที่ร่างกาย เป็นที่จิตใจ โรคอันดับหนึ่งที่เห็นทุกวันนี้นะ แล้วก็เป็นกันเยอะมาก ไม่ว่าโยมหรือพระก็เป็นพระยังไม่เว้นนะ ก็คือโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้านี่เป็นโรคที่อันตรายภัยเงียบมาก หมอตรวจเจอแต่ไม่มียารักษา มีแต่ยากล่อมประสาทกินพอนอนหลับได้ แต่หยุดความคิดไม่ได้ ฉะนั้นโรคนี้แหละน่ากลัวมากเลยโยม โรคมะเร็ง โรคอะไรต่างๆ มันยังมีเวลาให้ทำใจ แต่ไอ้โรคซึมเศร้านี่มันไม่มีเวลาปุ๊บปั๊บมันก็เอาเดี๋ยวนั้นเลย บางคนก็กระโดดสะพานลอย บางคนก็โดดให้รถชนตายเลย มันซึมมันเศร้ามันก็ผูกคอตายเลย ทั้งทั้งที่ร่างกายแข็งแรง อาหารเต็มตู้เย็น เงินในธนาคารก็มี รถก็มีขี่ เงินก็มีใช้ แต่ไม่มีความสุข เพราะใจมันเป็นทุกข์ เนี่ยจึงเห็นว่าใจคนเรานั้นน่ะสำคัญที่สุด เมื่อใจดีถ้าอยากอะไรมันก็จะค่อยๆดีมา ถึงแม้เราจะไม่ได้มีทรัพย์สมบัติภายนอกมากมาย แต่เราก็อยู่เย็นเป็นสุขได้ เพราะใจเราดี ใจจะดีได้ก็ต้องอาศัยบุญ ความดี เสียสละ
มา
อาศัยศีลภาวนาการไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ทำไมหนูนั่งไม่ได้
การที่เราไม่เบียดเบียนใครแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราจะอยู่ที่ไหน
นั่งฟังพระก่อน
เราก็ร่มเย็นเป็นสุข
นั่งฟังพระก่อน
อยู่เย็นเป็นสุข อยู่เย็นอยู่สบาย เพราะเราไม่เบียดเบียนใคร เมื่อเราไม่เบียดเบียนใคร ก็เราก็ไม่ถูกใครมาเบียดเบียนคืน นั่นแหละท่านเรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุข และสุดท้ายก็คือปัญญา ทำให้เรารู้จักลด ลด ละ ปล่อย แล้วก็วาง อะไรอะไรก็ตามในโลกนี้มันไม่แน่นอน มันไม่เที่ยงแท้ มันไม่ถาวร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นไปตามใจปรารถนาทุกอย่าง เมื่อเราเห็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้เราก็ทำใจได้ เอาเวลามันได้มาเราก็ไม่ได้หลงกับมันมากมายนะ เอาเวลามันเสียไปไม่ได้ดั่งใจเราก็ไม่ได้คร่ำครวญอะไรอาวรณ์กับมัน อ้าวถึงเวลามามันก็มา ถึงเวลาไปมันก็ไป มันเป็นของมันอย่างนั้น
ฮะ
ใจเราก็เลยไม่เป็นทุกข์ ใจเราก็เลยไม่เดือดร้อนเมื่อใจไม่เป็นทุกข์ใจไม่เดือดร้อน
เดี๋ยวก็พาไปส่ง ก็พาพาไปทำมาสิ
ความสุขความสบายก็เกิดขึ้นในจิตในใจของเรานี่แหละ อันนี้แหละเขาเรียกว่าคนมีบุญ คนมีบุญเขาวัดกันตรงนี้นะ ไม่ใช่วัดที่ว่ามีบ้านกี่หลัง มีรถกี่คัน มีสมบัติเท่าไหร่ เพราะว่าคนมีบุญจะเป็นคนไม่ค่อยทุกข์กับอะไรอะไร บางทีกินข้าวเหนียวจ้ำกับแจ่วก็ยังแซ่บกว่าพวกที่กินอาหารตามภัตตาคารแพงๆนะ พวกคนเหล่านั้นบางทียังหาความสุขไม่ได้ ฉะนั้นใจคนเรานี่แหละโยมสำคัญมาก ทาน ศีล ภาวนา เป็นอาหารเลี้ยงใจของเรา การให้ทานคือการแบ่งปันเสียสละ คนที่รู้จักแบ่งปันและเสียสละให้ผู้อื่นได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าหัวใจโพธิสัตว์ นะ ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร มีความเมตตาต่อผู้อื่น ยิ่งให้ยิ่งมีความสุข จะสังเกตได้นะโยมนะ ใครที่บำเพ็ญบารมีมาทางสายโพธิสัตว์เนี่ย ยิ่งให้เท่าไหร่ยิ่งมีแต่ความสุขไม่เสียดายและก็ไม่อะไรอาวรณ์ บางคนยิ่งได้ยิ่งมีความสุขอันนี้นักขอนะแต่บางคนยิ่งให้ยิ่งมีความสุขอันนี้นักให้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเคยทำอย่างนี้มาหลายภพหลายชาติแล้วไม่ใช่ว่าต้องรวยก่อนจึงค่อยให้ ให้นิดให้หน่อยให้น้อยให้นิดให้ตามกำลังให้เป็นนิสัย บางทีบางครั้งแทบไม่มีอะไรจะให้แต่ก็อยากแบ่งปัน อันนี้แหละโยมก็เรียกว่าหัวใจโพธิสัตว์ผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาด้านนี้เนี่ยจะเป็นจะมีบริวารจะมีคนคิดดีจะมีคนที่เข้าใจเราดีบางทีไม่ต้องเอาเงินทองมาให้หรอกให้ความรู้สึกที่ดีให้ความซื่อสัตย์ต่อกันเราก็มีความสุขเจริญแล้วอันนี้แหละโยมก็เรียกว่าบุญมันทำมามันส่งผลอย่างนั้น นะฉะนั้นการที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกันสร้างบุญต่อกุศล ในการถือศีลภาวนาประพฤติปฏิบัตินี่อาตมาว่าถือว่าเราทั้งหลายนี่ได้บำเพ็ญบุญมา มหาศาลแล้วนะคำว่ามหาศาลคืออะไร คำว่ามหาศาลก็คือว่าบุญมากนั่นเองบุญใหญ่ บุญใหญ่ไม่ใช่ว่าจะต้องตั้งกองบุญใหญ่ๆหรือทำอะไรใหญ่ๆคำว่ากองบุญใหญ่คือเนี่ยทานก็ครบศีลก็ครบภาวนาก็สมบูรณ์นี่แหละโยมก็เรียกว่ากองบุญมหาทาน นะทานสามประเภทนี้เป็นทานครบวงจรเป็นบุญครบวงจร การที่เราให้ทานก็คือการสั่งสมทรัพย์ของเราเอาไว้ การที่เรามีศีลก็คือการงดการเบียดเบียนผู้อื่นก็เท่ากับเราเนี่ยงดการเบียดเบียนใครแต่เราก็ไม่เดือดร้อนและก็ภาวนาก็คือการฝึกใจของเราให้รู้จักลดละปล่อยวางอภัย เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในใจเราจะอยู่ที่ไหนอยู่กับใครอยู่ในป่าอยู่ในเขาที่ไหนเราก็มีความสุขความสบายได้เพราะว่าใจมันดีฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายนะที่ได้เสียสละเวลาร่วมกับท่านประธานมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลความดีนี่อาตมาก็ถือว่าท่านทั้งหลายได้ทำบุญมามากได้สร้างกุศลเอาไว้เยอะบุญเก่าเอามาต่อบุญใหม่มันก็มีแต่บุญเพิ่มพูนขึ้นไป แต่ถ้าบางคนก็เอาบุญเก่าแล้วมาต่อบาปใหม่ก็มีเหมือนกันนะ บุญเก่าชาติที่แล้วทำบุญมาเยอะชาตินี้เกิดมาร่ำรวยสติปัญญาดีแต่เอาบุญเก่าไปต่อบาปเป็นยังไงโยม ไปต่อบาปก็คือไปเอารัดเอาเปรียบเขายิ่งบางคนมีทุนเยอะๆลงทุนมากๆเอารัดเอาเปรียบคนที่มีสติปัญญาน้อยไปเบียดเบียนเขานี่แหละโยมก็เรียกว่าเอาบุญไปต่อบาป แทนที่จะเอาบุญไปต่อบุญนะกับเอาบุญไปต่อบาปสร้างบาปสร้างกรรม และพวกนี้ทำกรรมได้ใหญ่มากทำกรรมได้กว้างมาก เพราะทุนเขาสูงปัญญาเขาดี แต่เป็นปัญญามิจฉาทิฏฐิเอารัดเอาเปรียบกัน อันนี้แหละเขาเรียกว่าเอาบุญไปต่อบาป แต่เราทั้งหลายนี้เอาบุญมาต่อบุญ มันก็จะยิ่งเป็นบุญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจทำกันไว้ดีแล้วนี่อาตมาภาพคณะสงฆ์ทุกรูปก็ขออนุโมทนานะกับพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ที่ได้มาถือศีลปฏิบัติถือศีลแปดภาวนาธรรม อันเป็นกุศลใหญ่ในคราวครั้งนี้อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูปก็ขออนุโมทนากับกุศลผลบุญความดีทั้งหลายที่ท่านได้ทำกันดีแล้วขอจงเป็นตบะเป็นพลวะเป็นปัจจัยส่งผลให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญขอความปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัยอุปัทวะอันตรายน้อยใหญ่อย่าได้มากล้ำกลายประกอบสัมมาอาชีพขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองสำเร็จตามความปรารถนาขอความเจริญในศีลความเจริญในธรรมความเจริญในเมตตาธรรมขอจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ โชคดีแล้ว